เพื่อนๆไป พี่เสกเอาเพลงอะไรก่อนเอาเร็วก่อนหรือช้าก่อน
เพลงเร็วเพลงช้าก่อนดีกว่าเพลงช้าก่อนดีกว่า
แล้วค่อยปิดจะส่งสายนะ
เออใช่
เพราะผมร้องด้วยดิเพลงนี้
ใช่ใช่แน่นอน
ชื่อเพลงอะไรเพลงนี้
เราและนาย
เราและนายเอามีแรงบันดาลใจยังไง
เอาก็แต่งให้เราและนาย
เป็นเพลงของเพื่อนนะครับเป็นเพลงของเพื่อนกัน
โอเค เอ๊ะพลิกเมื่อกี้มันหายไปไหนอ๋ออยู่นี่เจอแล้ว
ผมจะได้โชว์พลังเสียงแล้วเดี๋ยวขอกิน น้ำยาหล่อลื่นนิดนึงนะ
ดื่มน้ำหน่อยดื่มน้ำหน่อย
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราและนาย
ให้จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หาก เราจะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เชื่อครับ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย
ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป โอเค โอ้โห